Twenty minutes later.
สวัสดีครับเด็กๆครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะลูกที่เราเจอกันครับ เด็กๆต้องไปเปิดดูคลิปครูสอนด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาร้องเพลง แปรงฟันแล้วก็เพลงข้ามถนนใช่ไหมลูก ใครที่ยังร้องไม่ได้พยายามนะลูก เดี๋ยววันนี้ครูก็จะขึ้นเนื้อให้เหมือนเดิมครับ เด็กๆก็ร้องตามแล้วก็ดูเนื้อด้วยนะครับ เตรียมตัวบอกให้ร้องร้องดังๆเลยนะครับ หนึ่งสองล็อกตื่นเช้าเราต้องสีฟัน มิฉะนั้น คงต้องเศร้าหมองฟันจะผุเหงือกจะพังอย่าลอง พวกเราจะต้องแปรงฟันฟังอีกเที่ยวหนึ่งครับ เตรียมตัวนะลูกหนึ่งสองล็อกตื่นเช้า เราต้องสีฟัน มิฉะนั้น คงต้องเศร้าหมอง ฟันจะผุเหงือกจะพังอย่าลอง พวกเราจะต้องแปรงฟัน โอเคครับ เชื่อว่าเด็กๆก็ต้องร้องได้กันแน่นอนครับ ต่อไปเพลง ข้ามถนนนั่นเองลูก เตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามล็อกมองทางขวา มองทางซ้ายจะปลอดภัยข้ามทางมาลาย อย่ามัวช้า ต้องว่องไว เราเร่งรีบข้ามไปเด็กๆตบมือพร้อมกัน เตรียมตัวนะลูกหนึ่งสองสามเวลาจะข้ามถนน เราทุกคนต้องควรระวัง อย่าวิ่งอย่าเล่นเสียงดังระมัดระวังรถลาให้ดี จงข้ามตรงทางม้าลายเร่งรีบข้ามไป อย่ามัวรอรี ปลอดภัยแน่นอนน้องพี่จะข้ามทั้งทีต้องที่สะพานลอยดังๆมองทางขวามองทางขวา มองทางซ้ายจะปลอดภัยข้ามทางมาลาย อย่ามั ช้าต้องว่องไว เราเร่งรีบข้ามไป โอเคครับ เอาละครับเด็กๆอนุบาลสามครับเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไป เล่นเปียโนเพลง Tug of War กับเพลงหนูมาลีใช่ไหมลูกแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นเพลงกันเราก็จะมาทบทวนโดยการร้องโน้ตเพลง Tug of War กับเพลงหนูมาลีนั่นเองเด็กๆเตรียมตัวร้องดังๆเลยนะลูก พอครูบอกให้ร้องร้องเลยนะครับ มีเลโดร้องเลยลูกมีเลโด ฟามีเลฟามี เลโซโซโซฟามีเลโด โซ ฟามี เลโดอีกเรื่องหนึ่งมีเลโดมีเล โดฟามีเล โซโซโซฟามีเลโดโซโซโซ ฟามีเล โอเคแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงหนูมาลีนั่นเองเตรียมตัวนะครับ มีเลโดเลมีมีมีนะเตรียมตัว สองสามร้องมีเลโดเลมีมีมีเลเลเล มีโซโซ มีเลโดเลมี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 เลโดเลมีมีเลเลมีเลโดเลเลมี เลโด อีกเที่ยวหนึ่งครับมีเลโดเลมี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 เลโดเลมี เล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 มีโซโซมี มีเลโดเลมีมีมี เลมีมี เลเลมีเลโดเลเลมีเลโด โอเคครับ เอาละครับเด็กๆอนุบาลสามครับเดี๋ยวต่อไปก็จะพาเด็กๆมาเล่นกันโดยเด็กๆจะเอามือนิ้วหนึ่งมือขวานะครับไปวางที่โน้ตตัวโดเหมือนเดิมเด็กๆจำได้ใช่ไหมลูกอยู่ที่หน้าตัวสีดำสองตัวนะไม่ใช่สามตัวนะครับก็คือตัวสีขาวที่อยู่หน้าตัวสีดำสองตัวเอานิ้วหนึ่งวางไปเลยอย่างนี้นะครับแล้วเด็กๆก็เล่นตามครูทีละวรรคนะพอครูบอกให้เล่นค่อยเล่นนะครับ มีเลโดก็คือนิ้วสาม สอง หนึ่งนั่นเองครับดูนะ มีเล โด เด็กๆเล่นเลยครับ ต่อไปนิ้วที่สี่ฟามี เล เล่นครับ ต่อไปนิ้วที่ห้านะลูกโซ โซ โซ ฟามีเล โด เล่นครับโซ โซ โซ ฟ มีเล ต่อไปเราจะเล่นพร้อมกันเลยนะมีเลโดฟามีเลโซโซโซฟามีเลโดครับเตรียมตัวนะลูกหนึ่งสองสามเล่นมี เล โด ฟามีเลนิ้วที่สี่ฟามี เล นิ้วที่ห้าโซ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  โซ ฟามี เล โดอีกเที่ยวหนึ่งครับมีเลโด นิ้วที่สี่ฟามีเล นิ้วที่ห้าโซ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  โซ โซ ฟามี เล โอเคครับอีกหนึ่งเพลงนะลูกเพลงหนูมาลีขึ้นต้นด้วยโน้ตตัวมีนะครับเด็กๆก็วางนิ้วเหมือนเดิมนะลูกโดยการเล่นโน้ตตัวมีก่อนก็คือนิ้วที่สามนะครับดูนะคอครูบอกให้เล่นเล่นเลยนะครับ มี เลโดเล มีมี เด็กๆเล่นเลยลูกมี เลโดเล มี ต่อไปดูนะนิ้วที่สองเล เล เลเล่นเลยครับ ดูนะนิ้วที่สามมีโซโซ เล่น ต่อไปนิ้วที่สามอีกมีเลโดเลมีมีมีเล่น นิ้วที่สองเลเลมีเลโดเล่นครับเลเลมี ต่อไปเราจะเล่นไปพร้อมกันเลยนะจากเริ่มต้นนะครับหนึ่งสองสามเล่นมี เลโดเลมี ต่อไปเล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  เล เล มีโซโซ มีเลโดเลมีมีมีเลโดเลมี เลเลมีเลโดเลเลมี เลโด โอเคครับเด็กๆครับ เอาละครับเด็กๆครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทบทวนตรงนี้ก่อนเลยอ่าโน้ตที่คุณครูเขียนบนกระดาษนี่ครับก็คือของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง ถ้าเราเห็นโน้ตตัวดำโน้ตตัวแบบนี้นะครับหรือสัญลักษณ์แบบนี้นะให้เด็กๆตบมือนะลูกแล้วถ้าอย่างนี้ทำไงนะครับก็คือให้เด็กๆร้องว่าอึ้งพร้อมกับแยกมือออกนั่นเองนะครับแบบนี้ให้เด็กๆตบมือสามครั้งแล้วก็ แยกมือออกแล้วร้องคำว่าอึ้งนั่นเองนะครับอันนี้ตบอีกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม หยุด แยกมือออกแล้วร้องคำว่าอึ้งด้วยนะวันนี้ต้องร้องคำว่าอึ้งด้วยนะครับ เตรียมตัว อ่าให้เด็กๆพูดตามครูก่อนฟังนะครับตบตบตบ หยุดหรืออึ้งนั่นเองนะครับตบตบตบอึ้งตบตบตบอึ้งต่อไปตบตบต อึ้งเหมือนเดิมลูกตบตบตบอึ้งต่อไปครั้งนี้นะตบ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 อึ้งอ่าต่อไปครับเด็กๆครับ เดี๋ยวเราจะทำจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลยเด็กๆดูครูก่อนนะ ตบตบ อึ้งตบ อึ้ง ตบตบ ตบตบตบอึ้งอ่าต่อไปครับเด็กๆครับเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆทำจากต้นจนจบเลยนะเนื่องจากเราเคยทำกันแล้วนะครับเต็มตัวหนึ่งอย่าลืมพูดไปด้วยนะลูกหนึ่งสองสามสี่ตบตบตบอึ้งตบตบตบอึ้งตบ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 อึ้งอ่าขออีกเที่ยวหนึ่งครับเต็มตัวหนึ่งสองสามสี่ตบตบตบอึ้งตบตบตบอึ้งตบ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 อึ้งโอเคเก่งมากเลยครับอันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านโน้ตกันนะลูก เต็มตัวนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนโน้ตนะก่อนที่เราจะอ่านโน้ตเราต้องรู้จัก กุญแจประจำหลักก่อนที่เราใช้อยู่ก็คือกุญแจประจำ เสียงซอนนั่นเองครับโน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวโดแล้วก็ เร มี ฟาซอนอ่า แล้วก็โน้ตตัวนี้ตัว เร มีทับเส้นนะครับแล้วก็อยู่ในช่องที่หนึ่งเป็นฟาทับเส้นเป็นซอน โด มี เรอันนี้เดี๋ยวพอครูชี้เด็กๆอ่านพร้อมกันนะครับเป็นตัวนะลูก โด เร มีเด็กๆอ่านครับโด เร
เรม
มีต่อไปีฟังนะลูกฟาโซ เร อ่านครับ
ฟาโซ เร
อ่าเก่งมากครับต่อไปมีฟาซอนอ้าว
มีฟาโซ
ต่อไปฟังนะครับโด มีเรอ้าว
โดมีเร
โอเคครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับลูก คุณครูขอ จบไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ